ทำไงอ่ะอยากรวยมั่งวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานกับเราจันแขกบรรทัดสยาม วันนี้เราจะมาตอบคำถามว่าเอ๊ะทำไมคนรวยอ่ะมันถึงได้รวยเอารวยเอาเขามูกันหรือเปล่าหรือเขาเล่นฮวงจุ้ยหรือเปล่าหรือเขาจัดฮวงจุ้ยหรือเปล่าคนรวยส่วนใหญ่ใช้แน่นอนเนื่องจากตัวเราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาบริษัทหลายบริษัทสิ่งที่อยู่ในใจแล้วเกิดคำถามที่ขึ้นมาทำไงอ่ะอยากรวยมั่งเหนือสิ่งอื่นใดเลยความรวยจะไม่เกิดขึ้นมาได้ถ้าคุณไม่เริ่มต้นจากตัวคุณเพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากตัวคุณก่อน 1. คนรวย90%เป็นคนที่ตรงต่อเวลานะ 2. คนรวย90%เป็นคนที่มองเหตุผลรอบตัวเป็นหลัก 3. คนที่เขารวยเนี่ยร้อยทั้งร้อยเขามองแค่ถูกกับผิดเขาไม่มีพรรคไม่มีพวกหากคุณมีสิ่งต่างๆอย่างที่เราว่าและคุณควรจะต้องมีอย่างสม่ำเสมอรวมถึงแรงบันดาลใจที่คุณอยากรวยเนี่ยให้คุณไปท่องให้มันเหมือนขี้ขึ้นหัวเลยว่าต้องรวยให้ได้ต้องทำให้ได้แต่วิชาฮวงจุ้ยโดเต๋าเหมาซานมันส่งเสริมให้คุณมีความพยายามได้ให้คุณไปหารูปภาพที่คุณมองแล้วคุณชอบที่สุดว่าคุณอยากได้แบบนั้นหรืออยากเป็นแบบนั้นเอามาวางไว้ลายล้อมตัวคุณหรือใกล้ๆตัวคุณในขณะที่คุณนอนการที่เราวางรูปเอาไว้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับเราฝังความจำทั้งสมองด้านซ้ายและสมองด้านขวาเอาไว้มันจะนำพาคุณให้ชอบหรือสร้างแรงบันดาลใจคุณให้คุณมีความมุ่งมานะกับตัวคุณในเรื่องที่คุณจะทำดีกว่าไม่ทำแน่นอนสวัสดี